ครับสวัสดีครับสมาชิก สวนทุเรียนมือใหม่นะครับ เช้าของวันศุกร์นะครับ วันท้ายสัปดาห์ ตอนเช้านะครับเห็นอาการผิดปกติ ผมก็เลยมาแชร์ ทุเรียนต้นนี้ให้เพื่อนสมาชิก ได้ได้ มารับทราบ สภาวะปัญหาจากทุเรียนต้นนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ใบอ่อนนะครับเขาจะเหลืองเหลืองเหลืองทั้งทั้งทั้งต้นนะครับพวกนี้เหลืองหมดเหลืองหมดเหลืองหมดที่ผมได้ทำคลิปไปแล้ว ตอนช่วงนั้นนะครับผมสันนิษฐานว่า หนึ่ง เขาขาดธาตุอาหาร สอง เขาไม่สามารถรับแสงผมก็เลย เฉาะกิ่งตัวนี้ออกนะครับให้ เขาได้รับแสง แล้วหลังจากนั้น ผมก็เลยใส่ไฮแม็กบีนะครับดูคลิปเดิมนะครับผมใส่ไฮแม็กไฮแม็กบี สองกำมือ บริเวณรอบๆแล้วก็ใส่สาหร่ายอะมิโนอัดเม็ดนะครับที่เป็นอัดเม็ด หนึ่งกำ แล้วก็ ราดน้ำตาม ครับก็คือรดน้ำตาม อีกประมาณสักสองวันนะครับถัดมาผมมาฉีดนะครับ ธาตุอาหารรวม นิกสเปรย์ทางใบนะครับ เขาเกิดการ toxic นะครับ คือเป็นพิษทันทีนะครับใบก็จะเป็นจุดเห็นไหมครับเนี่ย นี่เกือบทุกใบเลยตัวนี้เห็นชัดนะครับเห็นชัด ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า มัน มันเป็นเพราะ มัน มันรับธาตุอะไรมากเกินไปนะครับเนี่ยเพราะว่านิกสเปรย์มันมีมันมีหลาย หลายธาตุอาหารนะครับมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีกำมะถันโมลิบดีนัมหลายอย่างนะครับซึ่งมันรวมๆกัน ผมก็ฉีดทางใบช่วยนะครับแต่ในขณะทางเดียวกันทางดินผมก็ใส่ไฮแม็กบีซึ่งมันก็มีธาตุทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน เช่นกันนะครับ แล้วก็ ได้หลายอย่างนะครับที่ที่ที่ใส่ไปทางดินด้วยแล้วก็มาฉีดช่วยทางใบ ผลกระทบเนื่องจากว่า มันเยอะเกินนะครับพอมันเยอะเขารับทางใบทางดินเขาก็อาจจะพอแล้วนะครับ เพียงแต่ เราฉีดลงไปสองวันนะครับสองวันเลยเกิดอาการอย่างนี้นะครับ เป็นจุดนะครับเป็นจุดเหมือนกับไปทำปฏิกิริยาต่อใบนะครับใบนี้มันเป็นใบอ่อนนะครับที่ผมฉีด มันไม่ได้เป็นใบเพนะครับมันเป็นใบอ่อนเนี่ยเป็นใบอ่อนนุ่มนิ่มอย่างนี้นะครับเนี่ย พอเป็นใบอ่อนนะครับ สารเคมีซึ่งเป็นปฏิกิริยานะครับมันอาจจะมีธาตุใดธาตุหนึ่งที่เขารับเข้าไปเยอะจนเกินไปนะครับก็เลยเกิด feedback แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันเป็นเพราะธาตุไหนเพราะมันเป็นธาตุรวมนะครับ ไฮแม็กบีมันก็เป็นธาตุรวมนะครับทำให้ใบเขียวใบแก่นะครับ นิกสเปรย์ก็เป็นธาตุรวมเช่นกันนะครับก็เลยมันมีหลายธาตุมันก็เลยบอกไม่ได้นะครับก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะธาตุอะไรนะครับนี่คือ ผล ผลกระทบนะครับในเรื่องของให้ธาตุ อาหาร มากเกินไป แล้วก็ให้ทางใบอาจจะอาจจะเข้มข้นเกินไปนะครับ เพราะว่าเขารับเกินรับไม่ไหวนะครับจริงๆให้ทางดินแล้วก็รอสักระยะหนึ่งนะครับสักสัปดาห์หนึ่งเขาก็น่าจะเขียวขึ้น แต่บังเอิญนะครับเราอาจจะ อยากจะเห็นผลเร็วเกินไปนะครับ ใส่ทางดินสองวันนะครับผ่านไปสองวันก็มาฉีดทางใบซ้ำซึ่งในขณะฉีดนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นใบเพ มันเป็นใบอ่อนนะครับมันก็เลยทำปฏิกิริยานะครับรับไม่ได้ จริงๆผมนึกอยู่ตอนแรกๆว่าจะปล่อยให้เป็นใบเพแล้วผมจะฉีดแมกนีเซียมธาตุเดี่ยวนะครับ แต่บังเอิญมันเหลืองมันเหลืองจน เหมือนขาด ธาตุเหล็กผมน่าจะผมคิดว่าน่าจะโดนธาตุเหล็กนะครับเนี่ย พอนึกถึงเพราะเหมือนกับเคยเกิดปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเกิดจากธาตุเหล็กนะครับ เพราะบังเอิญนะครับนิกสเปรย์ผมเห็นว่ายอดพวกนี้นะครับมันเหลืองจัดพอเหลืองจัดผมไปดูนิกสเปรย์มันจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นมันน้อยนะครับผมก็เลยเอาธาตุเหล็กเพียวนะครับเสริมเติมเข้าไปนะครับธาตุเหล็กเพียว เสริมเติมเข้าไปมันก็เลยเหมือนกับเป็นสนิมนะครับเป็นจุดทะลุนะครับเป็นด่างๆนะครับเป็นด่างๆเป็นจุด น่าจะธาตุเหล็กนั่นแหละครับ เพราะผมจำได้ว่าเสริมธาตุเหล็กซึ่งเป็นของคีเลตเป็นของ เอ่อเป็นธาตุ ด้วยไม่มากนะครับโดยดูเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มากแต่บังเอิญเราเสริมเติมเข้าไปใน อ ของนิกสเปรย์ซึ่งเป็นธาตุอาหารรวมอีกนะครับหมายถึงว่าเพิ่มปริมาณของธาตุเหล็กลงไปพอเยอะมันก็เกิดอาการแบบนี้นะครับมันเหมือนมันเหมือนจะเป็นสนิมนะครับเนี่ย เป็นเหมือนจะเป็นสนิม ถ้าธาตุอื่นมันจะไม่เป็นอย่างนี้ครับสังกะสีจะไม่เป็นอย่างนี้สังกะสีก็จะบิดงอ นะครับบิดงอเหมือนสังกะสีแต่นี่ธาตุเหล็กครับเหมือนเหมือนมันกำลังจะเป็นสังกะสีเลยนะครับเนี่ย มันจะเป็นจุดแล้วก็ค่อยๆเป็นสังกะสีนะครับเป็นเป็นสังกะสีที่อ่าไม่ใช่สังเป็นสนิมนะครับเป็นสนิมมันจะเป็นจุดจากแรกๆมันจะเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆเป็นจุดเป็นจ้ำจ้ำจ้ำครับ พอเป็นจ้ำจ้ำเสร็จนะครับเนี่ย มันเหมือนเป็นขี้กากด้วย นะครับเป็นประมาณนี้แล้วสุดท้ายนะครับ จุดที่เป็นจุดเล็กๆเหลืองๆมันจะค่อยๆกลายเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ น่าจะเป็นธาตุเหล็กผมมั่นใจว่าธาตุเหล็กครับ ครับอันนี้ยิ่งเริ่มชัดขึ้นนะครับ เขารับธาตุเหล็กไม่ไหว เพราะสาเหตุว่าทำไมผมจึงมั่นใจว่าเป็นธาตุเหล็กเพราะผมเคยฉีดธาตุเหล็กเข้าไปนะครับ ไปเจอใบอ่อนนะครับเขาจะทำปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ ดูเหมือน แต่นานแล้วนะครับที่เจอที่เจอลักษณะแบบนี้นะครับเป็นธาตุเหล็ก แต่ถ้าเป็นนิกสเปรย์โดยที่เราไม่เติมไม่เสริมอะไรเข้าไปก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับปฏิกิริยามันเหมือนกับเป็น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 สนิมสนิมมักขึ้นกับเหล็กครับสนิมมันจะมักขึ้นกับเหล็ก เนี่ยมันก็เลยทำปฏิกิริยาอย่างนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ ซึ่งธาตุสังกะสีถ้ามันเยอะนะครับมันจะบิดงอนะครับแล้วก็งอแล้วก็เป็นคลื่นเหมือนเหมือน หลอนสังกะสีนะครับอันนั้นคือธาตุสังกะสีซึ่งมันเยอะจนเกินไป นะครับก็จะมันจะออกมาลักษณะของธาตุแต่ละธาตุอยู่ครับ มันจะออกมาลักษณะของธาตุแต่ละธาตุ ถ้าเป็นแมกนีเซียมนะครับถ้าสูงเยอะเกินไปเข้มข้นเกินไปเกินปริมาณที่เขาจะรับได้นะครับเขาก็จะใบใบแห้งใบกรอบใบด้านเขียวก็จริงแต่เขียวแบบ แบบด้านๆนะครับแบบด้านๆแบบไม่นิ่มนะครับเพราะว่าแมกนีเซียมมันเป็นสารที่เร่งแก่นะครับเร่งให้ใบแก่พอจับดูเนี่ยมันจะเป็นแข็งๆแล้วก็จะเป็นด้านๆนะครับนั่นคือธาตุแมกนีเซียมเยอะจนเกินไปนะครับในแต่ละธาตุเนี่ยมันจะมีลักษณะของแต่ละธาตุอยู่นะครับ ก็ ก็สังเกตได้ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมเคยใช้ธาตุที่ทดลองแล้วเกิดปฏิกิริยานะครับส่วนต้นอยู่ใกล้ๆนี้ไม่ได้ฉีดนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นใบดาบซึ่งเป็นช่วงที่ผมทดลองสูตรปุ๋ยอยู่นะครับเนี่ย ต้นนี้เดี๋ยวผมจะดูอีกครั้งหนึ่งก็ จำสูตรไม่ได้นะครับต้องไปไปรีเพย์ดูย้อนเดิมที่ผมโน้ตหรือจดไว้นะครับว่าต้นนี้ ที่เป็นลักษณะประมาณนี้แตกยอดออกมาดีแบบนี้นะครับเนี่ย ยอดแบบนี้ใบดาบ ยาวดีแบบนี้นะครับ แตกดีนะครับเนี่ยก็ใบเขียวอยู่ครับเขียวดี นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าใช้สูตรไหนนะครับเพราะ หลายสูตรเหลือเกินจำไม่ได้ต้องไปดูข้อมูลเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้สมาชิกได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ทุเรียนต้นนี้นะครับออกใบมาประมาณนี้เป็นเพราะอะไรนะครับ สูตรอะไรนะครับ มีสมาชิกบางท่านนะครับ ที่ที่ตอนที่ผมลงลงถ่ายตัวนี้ออกใบเหลืองๆนะครับมีสมาชิกท่านหนึ่ง ถามว่าเอ๊ะทุเรียนใบใบอ่อนนะครับยอดอ่อนมันจะเหลืองแบบนี้ มันเป็นธรรมชาติหรือเปล่าครับประมาณนั้น ผมบอกว่าไม่ได้เป็นตามธรรมชาติครับเพราะมันเป็นทุกยอดเพราะว่าที่ผมปลูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับที่สวนไม่เหลืองนะครับยอดอ่อนมันจะเขียวประมาณนี้นะครับมันจะเขียวไม่เหลืองนะครับถ้ายอดออกมาเหลืองนะครับขาดธาตุเหล็ก ถ้าไม่เหล็กก็ทองแดงนะครับที่เป็นยอด อ่อนใบอ่อนนะครับแล้วเหลืองเฉพาะใบอ่อนนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นก็จะเป็นขาดธาตุพวกพวกเขาเรียกว่า จุลธาตุนะครับจุลธาตุสาเหตุที่ขาดจุลธาตุเนื่องจากว่าธาตุฟอสฟอรัสนะครับ ในดินมันเยอะนะครับธาตุฟอสฟอรัสในดินมันเยอะพอดิน ในดินมันเยอะนะครับมันจึงไป กดธาตุพวกธาตุจุลพวกจุลธาตุนะครับที่ว่าเป็นแมงกานีสก็ดีธาตุเหล็กก็ดีธาตุสังกะสีก็ดี ธาตุทองแดงก็ดีมันจึงทำให้พวกนี้เหลืองนะครับ ฟอสฟอรัสในดินฟอสฟอรัสเกิดจากพวก วัสดุต่างๆที่เราอาจจะด้วยแกลบก็ดีหรือวัสดุดีๆหรือถ้าเราไม่ได้ใส่เลยมันก็จะมีโดยธรรมชาติหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ย แสดงว่าฟอสฟอรัสอยู่ในอยู่ในสารธาตุที่เป็น ปุ๋ยเคมีครับมันก็เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันดินของเรามันก็อาจจะมีฟอสฟอรัสอยู่แล้วอย่างอย่างอย่างนี้เป็นต้นมันจึงทำให้ฟอสฟอรัสในดินสะสมเยอะขึ้นพอเยอะขึ้นมันจึงไปกดธาตุจุลธาตุมันจะแสดงขาดธาตุที่ใบอ่อนยอดอ่อนนะครับนั่นคือหลักการของมันส่วนถ้าเป็นธาตุของแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมสามธาตุนี้มันจะกดกันนะครับถ้าเราใส่สูตร สิบห้า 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 หรือ สิบหก สิบหก ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้า ในดินเรามี เป็นพวกที่ว่าเป็นปุ๋ยหมักหรือเป็นดินเป็นสารอาหารที่เราใส่เข้าไปมันมีธาตุโพแทสเซียมอยู่แล้วแล้วเราไปเติมสูตร สิบหก เสมอหรือ สิบเจ็ด เสมอซึ่งไปเติม ธาตุโพแทสเซียมเสริมเข้าไปอีกมันก็จะไปกดนะครับกดธาตุนะครับกดธาตุพวกแคลเซียม หรือแมกนีเซียมครับเพราะธาตุสามธาตุนี้ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งมันเยอะมันจะกดกันนะครับมันจะกดกัน ถ้าไปกดแมกนีเซียม ใบมันจะเหลืองแล้วมันจะเป็นคลื่นนะครับมันจะเป็นคลื่นมันจะไม่เขียวนะครับเพราะว่า เขาไม่สามารถเอาธาตุแมกนีเซียมเข้าไปช่วย สร้างคลอโรฟิลได้นะครับเนื่องจากว่าธาตุแมกนีเซียมเนี่ย ผสมกับธาตุไนโตรเจนนะครับรวมกันมันเป็นโมเลกุลที่เกาะกันไปสร้างคลอโรฟิลให้กับใบพืชอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้า ธาตุโพแทสเซียมเยอะนะครับมันก็จะทำให้ใบพืชขาดธาตุแมกนีเซียมอย่างนี้เป็นต้นครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาการทุเรียนนะครับเป็นสาระเล็กๆน้อยๆของ เช้าวันศุกร์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ